สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้ เป็นโอกาสอันดีนะครับ ได้มาเที่ยวที่ฉะเชิงเทรานะครับ เพื่อนครับดูสิครับสวยงามไหมครับ อันนี้ที่วัดหลวงพ่อโสธรนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทราครับ โอ้วันนี้คนคึกคักมาก ๆ เลยครับ อันนี้เป็นบรรยากาศนะครับ บรรยากาศที่ วิหารหลวงพ่อโสธรนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะข้ามถนนนะครับ เพื่อที่จะไป ไหว้หลวงพ่อโสธร สงสัยจะข้ามไม่ได้ต้องไปข้ามทางม้าลายนะครับ <laughs> เดินไปข้ามทางม้าลายดีกว่า ฝนก็ใกล้จะตกครับ เดี๋ยวจะเข้าไป ไหว้หลวงพ่อโสธรแล้วก็จะมาถ่ายรูป เจดีย์นะครับ ถนนเมืองไทยนี่ค่อนข้างที่จะอันตรายนะครับ ในเรื่องของการข้าม ทางม้าลายนะครับ จริงๆมาฉะเชิงเทรานี่บ่อยมากเลยนะครับ แต่ก็ไม่ค่อยได้มีเวลา เข้ามาไหว้เลยนะครับ หลายปีแล้วนะครับ ไม่ค่อยได้เข้ามาไหว้หลวงพ่อโสธรเลยนะครับ สาเหตุที่ไม่เข้ามา เพราะว่าบางทีมันต้องถอดรองเท้านะครับเพื่อนๆ โอ้เดี๋ยวนี้เขาพัฒนาไปเยอะเลยนะครับนี่ฮะ อันนี้คือวิหารหลวงพ่อโสธรนะครับ ให้เพื่อนๆได้เห็นเนาะ ทางเข้าจะอยู่ตรงข้างแล้วนะครับ ตอนแรกจะอยู่ตรง เมื่อก่อนจะอยู่ด้านหน้านะ แต่ตอนนี้เขาปรับปรุงใหม่นะครับเพื่อนๆนะครับ วิหารหลวงพ่อโสธรนะครับ เดี๋ยวเรา ก็จะเดินเข้าไปนะครับ ไม่รู้จะยังไงนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ ทางเข้าอยู่ตรงนี้นะครับ โอ้เดี๋ยวนี้เขาปรับปรุงดีขึ้นเยอะมากๆเลยครับเพื่อนๆปรับปรุงดีขึ้นเยอะเลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไป ในวิหารหลวงพ่อโสธรนะครับ ไปด้วยกันครับ